นี่คือคุณลุงโอรานนะคะ จะเป็นอสสอายุก็เยอะมากแล้วค่ะ แถมหัวเข่าก็ยังไม่ดี พาเมย์เดินขึ้นตึก4ชั้น เพื่อที่จะขึ้นไปหาผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ด้านบนค่ะ คุณลุงแกเป็นอสสที่สุดยอดมากเลยนะคะ พาเมย์ลุยตามบ้านผู้ป่วยเนี่ยเป็นสิบๆบ้านแล้ว เนี่ยจากที่เข้าบ้านมานะคะ คือบ้านของพี่เขาเนี่ยจะเป็นโรงพิมพ์เก่า แต่ทีนี้เนี่ยที่เลิกกิจการไปเนี่ยก็เพราะว่าคุณพ่อของพี่เลเนี่ยท่านป่วยติดเตียงด้วย เนี่ยนี่ก็คือจะเป็นคุณพ่อของพี่เลนะคะโอ้ยพี่เลคะคือก่อนหน้านั้นเนี่ยทำไมคุณพ่อเขามีอาการเริ่มต้นยังไงคะทำไมถึงมาป่วยอย่างนี้ได้อะ
ครับผมก่อนหน้านี้ก็เริ่มจากว่ามีอาการสมองเสื่อมคือจำอะไรไม่ได้เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจพบว่าเป็นโรคน้ำคั่งในโพรงสมอง
โอ้โห
ทีนี้ว่าคุณหมอเนี่ยบอกว่าจะต้องมีการผ่าตัดเพื่อที่จะระบายน้ำออก
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มาเป็นช่วงโควิดพอดี
อืม
คุณหมอก็เลยมีการขอดีเลย์ก่อน เพื่อที่จะให้สถานการณ์ดีขึ้น เพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งรีบเท่าไหร่ แต่ว่าอาการเนี่ยมันก็ค่อยๆทรุดลงมาเรื่อยๆ ก็มีปัญหาซ้ำซ้อนขึ้นมาว่าคุณพ่อท่านเส้นเลือดในสมองตีบ
โอ้โหเจออย่างนี้เข้าไปอีก
ใช่ครับผมก็เลยเป็นอาการที่เรียกว่าก็เลยมาติดเตียงเมื่อตั้งแต่ประมาณปี 65-66 นั่นแหละครับผม
ค่ะพี่แล้วทำไมเนี่ยค่ะตอนนี้ขอโทษนะคะพี่ทำไมเหมือนดวงตาข้างหนึ่งของท่านอันนี้ไม่ได้ลืมตาหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับผมเพราะว่าเกิดจากอาการเส้นเลือดในสมองตีบบวกกับน้ำคั่งในโพรงสมอง
ค่ะ
อาการน้ำคั่งในโพรงสมองเนี่ยทำให้เนื้อสมองเนี่ยมันค่อยๆน้อยลงเพราะมันถูกดันแล้วมันหายไป
โอ้โห
ดังนั้นก็จะสังเกตได้ว่าตาข้างขวาเนี่ยลืมก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้มองเห็นอะไรมาก เพราะว่าเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยทำให้ข้างขวาทั้งหมดเนี่ยใช้การไม่ได้
แล้วเมื่อกี้นี้ที่พี่บอกว่าก่อนหน้าคุณพ่อเนี่ยคุณแม่ก็ติดเตียงอีกแต่ว่า
ใช่ครับผม
คือติดเตียงคู่แต่
ใช่ครับผม
คุณแม่เสียก่อนแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วพี่ตอนนี้
ครับ
ทำงานอะไรล่ะคะเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มีงานอะไรประจำทำเพียงแต่ว่ามีอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆเช่นเขียนบทความบ้างอะไรบ้างตามอินเทอร์เน็ตเท่าที่เราสามารถที่จะทำในบ้านได้แค่นั้นแหละครับผม
ไม่มีครอบครัวเหรอคะ
ไม่มีครับผม
ก็คือตอนนี้
ผมเป็นลูกคนเดียว
อยู่ดูแลคุณพ่ออยู่กันแค่2คน
ใช่ครับผมเพราะว่าเราก็คาดหวังไว้ว่า มันก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นวาระสุดท้ายในเรื่องของการดูแล
วันนี้เนี่ย เมย์นะคะก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มเมตตาบารมีนะคะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เมย์จะมอบเงินช่วยเหลือให้กับพี่จำนวน 6,000 นะคะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
เพราะว่าโอ้โหเห็นแล้วเนี่ย คือน่าเห็นใจมากๆแล้วก็ รู้ว่าเหนื่อยค่ะพี่เหนื่อยแน่นอนอ่ะ
เราทุกคนที่เป็นคนดูแลผู้ป่วยติดเตียงก็ยอมรับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับผมขอบคุณมากๆครับ
เป็นกำลังใจให้ นี่ก็ใจสู้แบบสุดๆเลยค่ะพี่เป็นลูกกตัญญูด้วยรับไว้ได้เลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากเลยครับ
สู้ๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านแทนคุณพ่อเฉลิมพงษ์และพี่เรวัตด้วยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ